ขึ้นไปข้างบนได้นะครับ แต่วันนี้มิสแกรนด์คงไม่มีกำลังนะฮะ นะ นอกจาก donate สักสิบล้านให้เธอขึ้นไปคนเดียวเสี่ยพอไปได้ถ้าสิบล้านโอเค
จบ
โจ
เป็นเกร็ดความรู้นะคะ ว่าสำหรับคนที่จะมาลาวเนี่ยก็ต้องมาเหมือนแบบเป็นเขาเรียกว่าสถสิ่งสถานที่สำคัญคู่บ้านคู่เมืองของเขาอะไรเงี้ยเนาะก็สามารถจริงๆสามารถขึ้นไปได้ด้วยนะคะ
แล้วทางด้านขวามือนี่เลยเป็นสำนักงานนายกรัฐมนตรีนะ
ใช่ ใช่
อยู่ติดกันเลย
นะคะ เดี๋ยวเราจะ เราจะระหว่างนี้ เราจะขึ้นรถละ
หิวแล้วเหรอ
หิว
จะเที่ยงแล้ว
หิวจากนักเจ้า ขอว้าเพราะรู้ไงเนี่ย ฉันรู้นะว่าว่าพวกเธออะ ไว แคปกันสนานหวั่นไหวสำหรับวาร์ป ไม่เพราะว่าเราแบบเรานิดนึงเพราะเขาว่ามาช่วยกางร่มให้ ใช่เขาน่ารักก็บอกแล้วว่าพี่น้องชาวลาวน่าฮักขนาดเจ้า ใช้ได้เจ้า ผิวดี คนลาวผิวดีนี่ยอมรับ อาจจะยาก นิดนึงนะ อาจจะยากนิดนึงเพราะเสี่ยเบิ้มเขามาเหนือ ถูกโดนอีกแล้วหนึ่งดอก
เอาเสี่ยเบิ้มไม่ได้มาลาวเหรอ
ไม่ได้มา มาแล้วก็กลับไปแล้ว
ไปแค่เหนือ
เสี่ยเบิ้มเข้าสถานที่แบบศาสนาโบราณสถานไม่ได้
ใช่
เข้าได้เฉพาะที่ที่มีเสียงธรรมะเป็นตึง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 เออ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 
มาแต่กลางคืน
เสี่ยเบิ้มโดนน้ำมนต์ไม่ได้
อิงฟ้า คำไม่ได้เลย
โดนเสี่ยเบิ้มโดนน้ำมนต์ได้นอกจากเหล้าบ๊วยสาดเข้าไป
จบ
จบ
คุยแค่นี้ เลขา ไปไหนมาเนี่ย
นะคะ
เลขาไม่ไหวแล้วเลขาตอนนี้กำลังมาพึ่งธรรมะอยู่
ได้ได้จ้ะได้จ้ะ
อ้าวเพิ่งทำมาอยู่ ไม่ไหว สวัสดีค่ะ